ลวเพลิงปะทุขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งตรงนั้นตรงจุดนั้นมีทางเจ้าหน้าที่นั้นยืนอยู่บริเวณจุดนั้นคุณผู้ชมครับนี่คือภาพสด อาจจะมีทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปเก็บสายยางนั้นได้รับอันตรายนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเรายังไม่สามารถเข้าไปดูความเสียหายได้นะครับว่า มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นได้รับบาดเจ็บหรือไม่ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนที่จะมีเปลวเพลิงปะทุขึ้นมาคุณผู้ชมครับ ผมปรากฏว่าได้ยินเสียงของระเบิดที่อยู่ใต้พื้นผิวเนี่ยดังขึ้นก่อนที่จะมีเปลวเพลิงปะทุขึ้นมาในลักษณะนี้ซึ่งก็สอดคล้องกับทางเจ้าหน้าที่บอกนะครับว่าถ้าหากอุณหภูมิบริเวณจุดนี้เนี่ยสูงขึ้นเมื่อไหร่เปลวเพลิงก็จะปะทุขึ้นมาอีกนะครับทำให้ตอนนี้คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปนั้นได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปอยู่ตรงนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยนะฮะ เมื่อสักครู่เนี่ยกู้ภัยคนนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะเพลิงนั้นจะปะทุขึ้นมาทำให้ทั้งหมดนี้ต้องรีบวิ่งออกมาจากบริเวณจุดนั้นและมาสู่จุดนี้เพื่อที่จะทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงร้องขอรถพยาบาลนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเปลวเพลิงเนี่ย เป็นสีดำขนาดใหญ่นะฮะ ทางเจ้าหน้าที่นั้นยังไม่สามารถ เข้าไปใกล้เคียงด้านในได้นะครับ ยังคงต้องรอประเมินความปลอดภัยอยู่ว่า จะนำกำลังเข้าไปที่จะดับเปลวเพลิงดังกล่าวอีกหรือไม่นะฮะ ซึ่งเปลวเพลิงที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับเป็นเปลวเพลิงที่อยู่ด้านข้างของแท้งน้ำขนาดใหญ่ตัวนี้ที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นระดมฉีดน้ำมาตลอดทั้งวันเพื่อที่จะไม่ให้เปลวเพลิงมาปะทุเกิดขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับบริเวณจุดนี้เนี่ย มีการ หล่อเย็นประมาณ4ชั่วโมงที่เปลวเพลิงนั้นไม่ปะทุขึ้นมาแต่ล่าสุดณขณะนี้เวลา 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นเนี่ยเปลวเพลิงก็ปะทุขึ้นมาอีกจนได้นะครับซึ่งจากที่ข้อมูลที่เขาบอกนะครับว่าหากอุณหภูมิสูงขึ้นเกิน31องศาเนี่ย ก็จะสามารถปะทุขึ้นมาอีกได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ผมจะหาเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะสอบถามนะครับว่าเมื่อสักครู่เนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ทำไมเพลิงถึงยังสามารถปะทุได้นะครับเดี๋ยวคงต้องรอการเรียกกำลังเสริมจากทางเจ้าหน้าที่อยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งกลุ่มควันที่เห็นณตอนนี้เนี่ยเป็นกลุ่มควันสีดำที่ค่อนข้างเกิดอันตรายนะฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าหากไม่มีเปลวเพลิงปะทุขึ้นมาเนี่ยก็จะสามารถคืนพื้นที่และให้ประชาชนเข้าสู่บ้านเรือนได้แต่ณตอนนี้เปลวเพลิงปะทุขึ้นมาอีก ก็น่าจะยังไม่สามารถที่จะคืนพื้นที่ได้และประชาชนนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะกลับเข้าสู่บ้านเรือนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูอยู่บริเวณจุดนี้นะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย มีหนึ่งคนที่เข้าไปอยู่ด้านในแล้วก็เกิดเปลวเพลิงปะทุขึ้นมานะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ก็มีการร้องขอรถพยาบาลที่จะนำ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครคนนี้เนี่ยไปทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
ระเบิดไฟระเบิดขึ้นมา
พี่เมื่อกี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นฮะ
มันเบิร์นมันระเบิดขึ้นมาครับแบบว่า ยาโฟมที่เราฉีดไปอ่ะ มันแบบมันต่ำลงมันก็เลยเราคุกขึ้นมาอีก
อ๋อคือมันต่ำลงใช่ไหม
ใช่ใช่
โฟมที่เราฉีดขึ้นไปอ่ะ
ใช่ใช่ มันก็คุกขึ้นมาอีกเดี๋ยวก็จะเป็นไฟเลยเห็นป่ะไฟมันขึ้นแล้ว
ตอนนี้มีคนเจ็บทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ก็น้องสองคนเองที่โดนแบบ
น้องสองคนนี้ที่โดนเข้าไปนะฮะ
ครับผม ครับเดี๋ยว
กี่ชั่วโมงแล้วครับที่เปลวเพลิงมันดับไปเนี่ยฮะ
โอ้ยตั้งแต่เที่ยงแล้วมั้ง
ตั้งแต่เที่ยงก็ 4-5 ชั่วโมงแล้ว
ใช่ใช่ใช่มึงจะคุระเบิดวันเนี้ย
โอเค นี่คือชุดกู้ภัยที่เข้ามาดูแลอยู่บริเวณจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง จะต้องนำเอาอาสาสมัครกู้ภัยคนนั้นที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยฮะ2 คนเนี่ยไป ทำการรักษาที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ ตอนนี้ทาง บริเวณใกล้เคียงกับแท้งน้ำคุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่นั้นได้ฉีดโฟมเข้าไปสู่บริเวณแท้งน้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่จะทำการหล่อเย็นเพื่อที่จะดับเพลิงที่อยู่พุ่งขึ้นสู่บริเวณจุดนั้นนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะฮะ